จัดอันดับที่ของการแข่งขันยิงลูกโทษ สีเหลืองยิงลูกโทษได้ 3 ลูก สีแดงยิงลูกโทษได้ 5 ลูก สีฟ้ายิงลูกโทษได้ 1 ลูก สีเขียวยิงลูกโทษได้ 4 ลูก สีที่ยิงลูกโทษได้มาก ก็จะเป็นอันดับที่ 1 มี 3 5 1 4 มากที่สุดก็คืออะไรคะ ก็คือ 5 ก็คือสีแดงนะคะ ก็จะได้ อันดับที่ 1 5 แล้วต่อไป 4 ก็จะเป็นอันดับที่ 2 4 แล้วต่อไป 3 ก็จะเป็นอันดับที่ 3 3 แล้วต่อไป 1 ก็จะเป็นอันดับที่ 4 โจทย์ถามว่าสีเหลืองได้อันดับที่เท่าไร สีเหลืองได้อันดับที่ 3